Z T V.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ได้เวลามาอัปเดตเรื่องราวแซ่บๆกับเอและ ztv กันแล้วค่ะ เริ่มต้นแซ่ช่วงแรกกับ Z Street ในวันนี้กูรูยุทธและหนุ่มแอมเขามาในหัวข้อที่ว่า มือใหม่ที่เพิ่งซื้อรถจะมีวิธีการบำรุงรักษาอย่างไร ไปฟังคำตอบพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับพวกเราสองคนนะฮะในช่วง
สวัสดีครับ
Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ isuzu ครับพี่ยุทธนะคำถามวันนี้เกี่ยวกับมือใหม่หัดขับแล้วก็ได้รถป้ายแดงมาใช้งานเลย
ครับ ครับ ครับ
แนะนำหน่อยครับว่าเขาควรจะมีวิธีการดูแลรักษารถของเขายังไง ให้ใหม่เสมอเหมือนป้ายแดงตลอดไป
ขออนุญาตท่านผู้ชมครับ
ครับ
ขอเป็นวิธีแบบพิยุทธแล้วกัน
ครับผม ครับ
วันนี้ถ้าพิยุทธขอเป็นมือใหม่หัดขับ แล้วก็ได้รถมา
ครับผม
แต่ขอเป็นว่าไม่ป้ายแดง
อืม
แล้วก็ป้ายแดงด้วย
อ่าได้ครับ
ขออนุญาตเริ่มที่รถไม่ป้ายแดงก่อน
ครับผม
หลายๆครั้งเรามองว่าเงินก้อนเดียวกันไปซื้อรถท่านอาจจะซื้อได้ที่รถมือสองไม่ว่ากัน
อืม ครับผม
ท่านซื้อรถมือสองนั้นก็คือตรวจเช็คให้ดีนะครับ จนถึงขั้นตอนสุดท้ายว่ารถของท่านนั้นไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำเสียหายอะไรมาก่อน
อืม ครับผม
แล้วก็ไม่มีความเสียหายเกิดขึ้นกับระบบส่งกำลัง ไม่อย่างนั้นจะเป็นค่าใช้จ่ายหลักที่ท่านหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ
ครับผม
แล้วก็หวังว่าท่านจะซื้อรถแล้วก็มีการโอนกันเสร็จเรียบร้อยนะครับ
ครับ
ไม่ติดขัดอะไร ถ้าเป็นรถเก่าแนะนำครับว่าทุกอย่างนับหนึ่งใหม่หมดเลย ถ้าท่านมีผู้เชี่ยวชาญให้เขาดูรถยนต์ให้เปลี่ยนน้ำมันทุกอย่างให้ใหม่หมดเลย หลังจากนั้นทำการเปลี่ยนในส่วนของเบรกยางรถยนต์ถ้าจำเป็นเพราะฉะนั้นน้ำมันเราเริ่มเปลี่ยนครบหมด
ครับ อืม ครับ
ยางเบรกเปลี่ยนแล้วที่เหลือสบายๆแล้วแถมอีกอันก็คือล้างตู้แอร์ด้วยก็ดีจะได้นับหนึ่งจริงๆ
ครับ อืม
ทีนี้ถ้าเป็นรถใหม่ล่ะ
ครับ
หนึ่งคือศึกษาข้อมูลการขับจากรถคันนั้นด้วยสมุดคู่มือการใช้รถ
ครับ
เงื่อนไขการรับประกัน
ครับ
ท่านจะได้ทราบว่าชิ้นส่วนแต่ละชิ้นนั้นรับประกันอย่างไร
อืม
ยกตัวอย่างครับแบตเตอรี่หนึ่งปี สองหมื่น กิโลเมตรอะไรถึงก่อนหมดอายุแล้ว
ครับ
สองปี ห้าหมื่น กิโลเมตรยางรถยนต์ที่เหลือคือรับประกันแบบรวมๆคือสามปีหรือหนึ่งแสน
อืม
โดยที่ท่านนั้นสามารถที่จะตรวจเช็คได้นะครับว่าการที่จะรักษาสิทธิการรับประกันที่สามปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรคือท่านต้องนำรถเข้าตรวจเช็คตามระยะที่ศูนย์บริการมาตรฐาน
ครับผม
ทุกๆ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรไม่เกินหกเดือน
อืม
ถ้าท่านใช้รถยนต์น้อยมากบวกลบให้อีกสองเดือน
อืม
นั่นคือการรักษาสิทธิ์แล้วถ้าท่านไปดูที่คู่มือการใช้
ครับ
เขาจะบอกนะครับว่า หนึ่งหมื่น กิโลเมตร สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น จนถึง หนึ่งแสน กิโลเมตรตรวจเช็คอะไรบ้าง
อืม
มีตรวจเช็คมีตรวจเปลี่ยน
ครับ
ถ้าเราเคยศึกษาข้อมูลแบบนี้ตรงนี้เราจะจับหลักเลยนะครับว่าการตรวจเช็คก็มีอะไรที่คล้ายๆกันอย่างเช่นทุกๆที่ หนึ่งหมื่น สามหมื่น ห้าหมื่น เจ็ดหมื่น กิโลเมตรทำอะไรคล้ายๆกัน
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญครับต่อภาษีรถยนต์แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าท่านต้องทำพรบติดรถยนต์แล้วถ้าเราอยากมั่นใจได้ว่าใช้รถไปแล้วสามารถที่จะรับผิดชอบตัวเองพร้อมๆกับรถคู่กรณีได้ก็คือควรทำประกันภัยตามที่ท่านประสงค์นะครับ
ครับ ครับผม
ถ้าท่านล้างรถยนต์ได้เองก็จะเห็นความผิดปกติเกิดขึ้นที่รถยนต์ได้อย่างชัดเจน
ครับ อืม
และก็ ทุกๆสองสัปดาห์นะครับวัดค่าความดันลมยางว่าเท่าไหร่สังเกตได้จากสติ๊กเกอร์ที่ฝาปิดถังน้ำมันหรือที่ข้างประตูรถยนต์
ครับ อืม ผม เทคนิคทั้งหมดนี้ลองไปใช้กันดูนะครับแล้วคุณจะได้รถที่ขับได้แบบว่าอย่างมั่นใจเลย
มั่นใจปลอดภัยนะครับ
ครับผมวันนี้หมดเวลากับ Z Street แล้วนะครับขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ isuzu ลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ